Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่เอ่อ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ววันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงาน แล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้เอ่อตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์กับผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนก่อนนะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผมชื่อธีรพันธ์ นนสกุลครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์ นนสกุล Channel ครับ เมื่อวันที่เอ่อสิบเก้าเอ้ยขอไป สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อพิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีสวดเอ่อส่งน้ำศพและพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระอธิการกมล กมโล อายุ หกสิบ ปีพรรษา สามสิบสาม อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญยืนตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะตั้งบำเพ็ญกุศลศพณ เอ่อวัดวัดบุญยืนตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามมาแล้วก็เวลาดังกล่าวนั้นนะครับก็ผมก็จะทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพจะเก็บข้อมูลตลอดจนถึงข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าเอ่อสำเร็จลุล่วง smooth as silk ไปได้ด้วยดีนะสำหรับสุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็กระผมก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปก็ผมก็ขอไปพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์ นสกุล Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปแล้ว ผมธีรพันธ์ นสกุล สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
มิ อิมินาสักกะเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา อุบาสกอุบาสิกา สมาทานเบญจศีลพร้อมกันเนอ มะยังพันเตติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะทุติยัมปิมะยังพันเต ติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะตาติยัมปิมะยังพันเต ติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธ ลำดับต่อจากนี้ไป พุทธบริษัทท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จะได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ เจ้าภาพสวดพระอภิธรรมประกอบด้วย คณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปาง ซึ่งนำโดยหลวงพ่อท่านพระครู อนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางพร้อมโดยคณะ เจ้าภาพคณะที่สอง คณะผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนิสิต วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เจ้าภาพคณะที่สาม คณะพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง และเจ้าภาพคณะที่สี่ ศิษย์เก่า วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางรุ่นห้า รุ่นห้าสอง ได้เป็นเจ้าภาพพร้อมโดยกับสาธุชนทุกท่านที่มาในค่ำคืนวันนี้ ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพกับคณะสงฆ์เพื่อที่จะได้อุทิศกัลปนาผลส่งไปถวายแด่ดวงวิญญาณ พระอธิการ พระอธิการกมลกมโล หรือว่าหลวงพ่อแก่นอายุได้หกสิบปี พรรษา สามสิบสี่ ผู้มรณภาพได้รับทราบของบุญของกุศลเป็นประการเบื้องต้นและหมู่เฮาท่านทั้งหลาย ก็จะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลอานิสงส์ธรรมสวนะใหม่ บุญเกิดจากการฟังธรรมด้วยความเคารพตามเวลาอันสมควรณบัดนี้ พระมา จะโลกาธิปติสัมปติกัตอัญชลี อันทิวรังอัญญาจถา สันติทาสตาปราชกาชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโล มา
ลำปาง พระพุทธสันติวิเวก
ก็ปอได้อยู่ครับ
ท่านอาจารย์
แบ็กเซตมันปอได้อยู่
สิริธรรมวิพัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดสวนดอก ตลอดถึง เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ขอ ความสุขเจริญในธรรมจงมีแก่คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่มาร่วม ไว้อาลัยแสดงความรักความกตัญญูกตเวที บุญความดีของ ท่าน พระอธิการกมลกมโล ผู้วายชนด้วยอายุไข วัยหกสิบปี พรรษาสามสิบสี่ อดีตเจ้าวาดวัดบุญยืน ได้ล่ำล กัลยาณมิตรได้จากลาศรัทธาญาติโยมไปอย่างบ่มีลำดับ วันที่ ลำดับ วันนี้ ก็เป็นคืนสุดท้าย ที่ ศิษยานุศิษย์ ตลอดถึงสมณะศรัทธาคณะศรัทธาได้บำเพ็ญบุญกุศล วันนี้ก็มี คณะสงฆ์ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ได้ แสดงความสมัครสมานสามัคคี ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพโดยการนำ ของหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรม แล้วก็เป็นหีตฮอยประเพณีอันดีงาม ที่ คณะสงฆ์ สมาชิกในเขตอำเภอเมือง ได้ ประวัติป่วยก็ดี ประวัติตายมรณภาพก็ดี ทั้งโดยการนำของหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์ก็แสดง ได้แสดงเป็นแบบอย่าง กับศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็ว่ายามจากยามเจ็บ ยามเจ็บ หลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์ ก็ได้นำ เข้าที่ประชุมมีโครงการเยี่ยม ภิกษุที่ชราภาพก็ดีที่ติดเตียงก็ดี ได้เชิญชวน คณะสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองได้ ไปเยี่ยม ได้ให้กำลังจิตกำลังใจ เดือน ที่ผ่านมาก็ได้ไปเยี่ยมหลายวัดหลายวา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในส่วนของเจ้าภาพแห่งคณะหนึ่ง ที่ตุลุงแก่น พระอธิการกมลได้มีบทบาท ที่ได้ร่วมสุขร่วมทุกข์ได้แสดงบทบาทก็คือ ครูพระสอนศีลธรรม ก็มีกลุ่ม ทั่วจังหวัดลำปางครูพระสอนศีลธรรมมีจำนวน ทั้งจังหวัดลำปางนี่มีสองร้อย ห้าสิบ ห้าสิบกว่ารูป นะ ตุ๊อาวแก่นเนี่ยพระอธิการกมลก็ได้ทำหน้าที่ ในเรื่องของศึกษาสงเคราะห์ นอกจากได้ทำคุณประโยชน์ในส่วนอื่นๆสาธารณสงเคราะห์ สังคมสงเคราะห์ ศาสนศึกษา ก็ ในฐานะเป็นเจ้าอาวาสส่วนหนึ่งและในฐานะเป็น สมาชิกเป็น พระภิกษุก็ได้ทำหน้าที่ในเรื่องของศึก ษาสงเคราะห์ไปสอนศีลธรรมในโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลสาม อันนี้ก็มีสมาชิก ในเรียกว่าสมาชิกของครูพระสอนศีลธรรม ก็ได้มาร่วม เป็นเจ้าภาพ นอกจากนั้นก็ยังเป็นศิษย์เก่าของมจร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ในส่วนนี้เขาจะเห็นว่า ท่านพระอธิการกมล กมโล ได้ ทำหน้าที่ตามบทบาทที่อยู่ในสังคม นอกจากเป็น พระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาแล้ว บทบาทว่าว่าได้เป็นพระลูกวัด เป็นเจ้าอาวาส เป็นครูพระสอนศีลธรรม ตลอดถึงเป็นนิสิต คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะได้ก็ดี ก็พระพญามัจจุราช ก็บ่ได้ ยกเว้นเนาะ ถ้าเรามอง ถึงอายุไขของเปิ่นก็บ่ถึงกับ อายุนักต่อใด ก็พูดง่ายๆว่าเป็นอายุ ช่วงสุดท้ายนะช่วงสุดท้ายวัยต้น ของช่วงสุดท้าย นะเพราะหกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าวัย วัยชราละนะแต่ว่าอันนี้วัยต้นของวัยชรา แต่เนื่องจากว่า พระอธิการกมลก็มีโรคภัยไข้เจ็บ มาเบียดเบียนหลายโรค นะ พระอาจารย์ก็มี มีหัวหน้าตึกเนาะเป็นลูกศิษย์นะ ไปสวดมนต์ที่วัดบรรพต ก็บอกว่า อาการหนักอาจารย์พระอาจารย์ อาการหนักเพราะเปิ้นหนักตั้งแต่วัดแล้ว นะเปิ้นก็เล่าให้ฟังอยู่ นะจะได้ก็ดีคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคณะเจ้าภาพแห่งคณะหนึ่งก็คือ วิไลสงฆ์นครลำปาง นะก็ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกันในค่ำคืนในวันนี้ ก็อาตมาภาพได้ ทำเมตตา จากหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง และท่านมหาอมรเลขาเจ้าคณะอำเภอประสานไป ว่าขอนิมนต์ได้เป็นองค์เทศน์องค์แสดง ก็ คงจะใช้เวลาประเมินนานนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ขอ ได้ยก คาถา ที่ยกขึ้นมาประกอบการแสดงว่าเอวังชลา จะมัจจุจะอธิวัตตันติปานิโน บทนี้ในวันผูกพระสงฆ์ พระสงฆ์ที่มา ร่วมสวดเนี่ยนะศรัทธาญาติโยมก็เพิ่งจะสวดวันประชุมเพลิงเหมือนกัน ในบทบทหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าปัปพโตปมะคาถา เป็นหนึ่งในบทที่เขาเรียกว่าสวดธรรมนิยามในงานศพ โดยเฉพาะศพตุเจ้า จริงๆมันเป็นธรรมะจันดีนะ บทนี้ก็ เอวังชลาจะมัจจุจะ ก็คือความแก่ก็ดีความตายก็ดี อธิวัตตันติปานิโน ย่อม คุกคามย่อมท่วมทับปานิโนซึ่งสัตว์ทั้งหลายขัตติเยที่เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ พรามเนที่เป็นพราหมณ์นักบวช เวสเส เป็นพาณิชย์เป็นพ่อค้าสุเท เป็นสูตรจันดาระเป็นคนจันทาน ปุกุเสเป็นคนทิ้งอย่างเยื่อก็คือเป็นกรรมกร ดังนั้นในกลุ่มคนเราเนี่ยก็ย่อมหนีบ่พ้นซึ่งความแก่และความตาย นะกินจิปริวัชเชตินี่คาถาว่าต่อไปนะ นะกินจิปริวัชเชติก็คือความแก่และความตาย ไม่ทิ้งใครทั้งสิ้น นะสัพพะเมวาภิมันทติก็คือ ย่อมลุกลามท่วมทับ ไปทั้งหมด นะตัถะหัตถีนังภูมิ บน ว่าด้วยภูมิภาคเนี่ยเฮาก็สามารถจะต่อรองกับความแก่ความตายได้ด้วย กำลังแห่งจ้างณรัฐานังแห่งกำลังพลรถและม้าณปัตติยา ด้วยกำลังแห่งคนเดินเท้า พูดง่ายๆว่าเฮาก็สามารถใช้กำลัง ทัพ ทัพจ้างทัพม้า กองทัพรถหรือแม้กระทั่งกองทัพคนเนี่ยมา พบกับความแก่ความความตายได้ นะจาปิมันตะยุทเทนะ สักกาเชตุงทะเนนวา เฮาทั้งหลาย ที่เฮาทั้งหลายนี่ก็คือขัตติเยพระมเนก็คือเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พราหมณ์นักบวชพ่อค้า คนยากคนจนกรรมกรเนี่ย ไม่สามารถจะชนะความแก่และความตายมันตะยุตเตนะด้วยสติปัญญาและ ด้วยการลบ นะ ทะเนนวาหรือด้วยเงินทอง ด้วย